อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอนะ มีอาได้ corn dog เจ๋งมาก แล้วของเจนล่ะ รีบเปิดเร็วเข้า อ๋อมันคือกระดูกสำหรับหมานะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอชอบอาหารหมาแบบนี้ งั้นมาเริ่มกันที่มีอานะ ได้สบายมาก มาลอง corn dog กับช็อกโกแลตกันเลย ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วชีสยืดสุดๆเลย วิเศษมาก ฉันก็อยากกินบ้างอะ เอาล่ะ ฉันกิน corn dog ไปแล้วไม้หนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาของไม้ที่สอง ฉันจะกินมันพร้อมกัน ดูนี่สิ มันยืดมันเยิ้มแค่ไหน ว้าว มันดูน่ากินมาก ดูเหมือนว่าชีสกับช็อกโกแลตเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย หมดแล้วล่ะ เจนตอนนี้เธอกินต่อได้ ใช่ แต่ฉันไม่อยากกินเลยสักนิดอะกระดูกสำหรับหมาไม่น่ากินเลยอะ ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ช็อกโกแลตจะช่วยได้ซ้ำ แต่ยังไงก็ต้องลองดู เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน ก็ไม่แย่นะ เออ มันแข็งอะ โอ้จริงด้วย มอลลี่มาหาฉัน โอ้เธอชอบกระดูกใช่ไหมล่ะเจ้าเพื่อนรัก เอามันไปกินได้เลยนะเป็นของเธอแล้ว ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหนอะ เรากำลังรอขนมครั้งใหม่ เจนอยากเปิดก่อนละ มาดูกันว่าเธอได้อะไร โอ้ว้าวมันคือป๊อกกี้และสดใสมากด้วย มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โห มันคือขึ้นช่ายละ งั้นฉันจะเริ่มกินก่อนนะ ฉันได้ป๊อกกี้แสนอร่อย คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้ นี่ไงล่ะเธอทำแบบนี้ไม่ได้หรอก อร่อยจังเลย อยากกินมากกว่านี้นะ ดูนี่สิแต่ละแท่งมีหลากสี มันเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ฉันอยากกินให้หมดเลย แล้วก็หยุดกินไม่ได้แล้ว นี่มีอาหยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะ เธอทำให้ฉันไม่อยากอาหารนะ อ๋อฉันนึกไอเดียได้แล้ว ฉันจะลองป๊อกกี้สักอันไอ้ ฉันไม่ได้บอกว่าจะแบ่งนะ มันไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำฉันอยากลองกินคนเดียวนะ ตอนนี้ก็จุ่มป๊อกกี้ทั้งหมดในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิมันมีเยอะมากแล้วก็หลายสีด้วย และพอเครื่องมันช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย มาลองกัน มันอร่อยเกินบรรยายอะ เอาล่ะมีอาเธอกินต่อได้แล้วนะ โอเคโอเคขึ้นช่ายมันดูแย่มาก ฉันจะจุ่มอันใหญ่ขนาดนี้ลงไปในช็อกโกแลตได้ยังไงอะ งั้นก็มาเริ่มจากใบก่อนแล้วกัน เอาละนะ โอ้โห ขนาดเคลือบช็อกโกแลตยังดูน่ากลัวอยู่ดี เอ้ย มันมีรสชาติเหมือนเขียวมากเลยอะ ฉันต้องทำได้ เพราะฉันเก่ง โอเค ต้องสติไว้ แล้วก็จุ่มขึ้นช่ายทั้งหมดลงไปในช็อกโกแลตในครั้งเดียวเลยจะได้กินให้หมดเร็วๆ ฉันต้องรวบรวมสติ แล้วก็กินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฉันทำได้ ฉันเก่งอยู่แล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนวัวที่กำลังกินหญ้า ใกล้แล้ว ชิ้นสุดท้ายฉันทำได้ ไม่คิดเลยว่าจะทำได้จริงๆเอาไม่นะฉันรู้สึกแย่ชะมัด มีอาเธอเก่งมาก เอาล่ะครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกันนะมาเปิดฝากันเลย โอ้โหมันคือแมคโดนัลล์เจ๋งอะ แล้วของมีอาล่ะ เอ้ยมันคือกระเทียมน่าขยะแขยง งั้นก็มาเริ่มกันที่เจนดีกว่าว่าเธอมีของอร่อยแน่นอน เอาล่ะฉันจะลองชุด Happy Meal ของฉันนะในนี้มีของอร่อยมากมายก็อย่างเช่นเบอร์เกอร์ฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ ดูนี่สิ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมสุดๆแถมในนี้ยังมีเฟรนช์ฟรายด้วย วิเศษไปเลย แต่ฉันเห็นว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะ เอาล่ะมาดูกัน และมันก็คือไอศครีมล่ะ เจ๋งอะทุกอย่างดูน่ากินมาก ตอนนี้ฉันอยากลองเบอร์เกอร์ให้เร็วที่สุด
What?
เธอต้องการอะไรอะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะจุ่มมันลงในช็อกโกแลต ฉันบอกเบอร์เกอร์จะเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว โอ้ว้าวมันอร่อยจริงๆฉันชอบแบบนี้มากกว่าอีกนะ ใช่แล้วต่อไปก็ได้เวลาของเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่าช็อกโกแลตไม่ทำให้เสียรสชาติแน่นอน จุ่มลงไปเลย มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะขอสักชิ้นได้ไหมอ่ะแค่ชิ้นหนึ่งนะ โอ้เย่ขอบคุณนะเจนฉันใฝ่ฝันจะลองมันฝรั่งกับช็อกโกแลตมาตลอดเลย ตอนนี้เราได้โอกาสแล้วว้าวอร่อยอ่ะ ฉันนึกไอเดียได้แล้วล่ะทำไมมาจุ่มทีละอันล่ะใส่ช็อกโกแลตให้ทั่วมันฝรั่งไปเลยแบบนี้ ดูนี่สิว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน สุดยอด มาลองกันแล้วทำไมแมคโดนัลล์ไม่ทำมันฝรั่งกับช็อกโกแลตแบบนี้นะ อร่อยจะต้องบอกต่อแน่นอนหยุดกินไม่ได้แล้ว ใช่ฉันเข้าใจแล้วหยุดโม้สักทีเถอะนะ ตอนนี้ก็มาลองกันฉันมีไอศครีมอยู่มันอร่อยมากๆเหมือนกันเลยมาลองกับช็อกโกแลตด้วยกันนะ วิเศษมากมันอร่อยมากๆด้วย การกินไอศครีมปิดท้ายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ใช่แล้วมันอร่อยเกินบรรยายนะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้วมีอาตอนนี้ตาเธอเริ่ม กระเทียมฉันลืมมันไปเลยอะแต่ฉันไม่อยาก ก็ได้ก็ได้ ฉันจะลองกับช็อกโกแลตดูนะ แค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
Oh my god.
รสชาติน่ารังเกียจที่สุดเลย ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ฉันต้องทำได้ แค่ดูก็จะอ้วกแล้ว เฮ้ยน่าขยะแขยงมากแต่ว่าฉันทำได้ฉันภูมิใจตัวเองนะแต่ท้องฉันไม่ปลื้มสิ่งนี้แน่ โอ้ขอโทษนะเจน กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอนะ เจนเปิดได้ โอ้โห มันคือแหวนอมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลย รีบเอามาใส่นิ้วทั้งหมดดีกว่า แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน ดูสิมันสวยแค่ไหน แหวนทั้งหมดเป็นของฉัน คิดว่าไงล่ะมีอาสวยปะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้ว ดูนี่สิ อมยิ้มเคลือบช็อกโกแลตสวยสุดๆเลย โดยเฉพาะได้หนูหลายอันแบบนี้อร่อยมากๆ อ๋อ น่ากิน แต่ตอนนี้มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โห มันคือชีโตส แต่ว่ามันเผ็ดมาก ฉันชอบชีโตสนะ แต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ ฉันต้องลองสักอัน เอาเราจะได้ให้คะแนนว่าความเผ็ด1 ถึง 10เป็นยังไง ไม่เผ็ดเลยอะ งั้นมาลองหลายๆอันก็คงไม่เป็นไรนะ เสียบในไม้ แล้วก็เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิ เหมือนบาร์บีคิวอะจุ่มลงไปเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ ชีโตสดูน่ากินขึ้นเยอะพอเคลือบด้วยช็อกโกแลต พิเศษมาก อยากกินให้หมดเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว หมดแล้วล่ะ โอ้ ความแซ่บกำลังมา นี่มันเผ็ดมาก ฉันกันไม่ไหวแล้ว ระวัง มีอาหยุดนะ โอ้ไม่นะ ฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟอะ โอ้ไม่ มันยังเผ็ดอยู่ ต้องล้างด้วยช็อกโกแลต เฮ้ยเขายังชั่ว มันช่วยได้จริงๆ แต่ฉันอยากดื่มมากกว่านี้อะ โอ้หมดแล้วอะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเผ็ดอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ข้าจะเปิดฝากันก่อน งั้นเปิดพร้อมกัน โอ้โห ใครได้แตงโมสวยๆเนี่ย นั่นคือมีอานั่นเอง เธอโชคดีมากมาดูกันว่าจะได้อะไร เอ้ย มันคือวุ้นกับบรอกโคลีน่าขยะแขยง งั้นมาเริ่มกันที่เจนนะ โอ้ก็ได้ก็ได้ มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ด้วยช้อนนะจะได้กินได้ง่ายขึ้น ตักขึ้นมาชิ้นเล็กๆ ได้แล้ว ก็เอาไปเคลือบกับช็อกโกแลตนะ ยังไงมันก็ดูแย่อยู่ดีอะบอกมันจะไม่เขียวน้อยลง ไม่ล่ะ ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ขอแบบเยอะๆเลย หน้าสีเอียงแต่ก็พอทนได้เพราะช็อกโกแลตนะ เอาล่ะฉันต้องรีบกินให้หมดจะได้ลืมมันให้เร็วที่สุดซะ โอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย อีกแค่2-3 คำเท่านั้น โอ้ยเหลือแค่ชิ้นบรอกโคลีที่แย่ที่สุดแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ เอาละนะใกล้แล้วฉันทำได้ เอ้ยเหม็นเขียวอ่ะฉันไม่ชอบมันสักนิด เอาแย่ในที่สุดจะได้ลองแตงโมกับช็อกโกแลตแล้ว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลย และตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆวิเศษอะ หยุดไม่ได้แล้ว อีกแค่2 ชิ้น เคลือบลงไปเลย ฉันจะหม่ำแล้วนะ นี่แหละเรียกว่าความสุข โอ้ฉันลืมนึกถึงเรื่องเม็ดไปเลยฉันต้องคายมันออกไป มีอาไม่ใช่ที่ฉันนะหยุดกวนกันแตงโมของเธอเดี๋ยวนี้เลย หมดหรือยังอะ ฉันป้องกันหน้าตัวเองได้ไหม อ๋อดูหน้านี่สิตลกจัง ครั้งนี้มาเป่ายิงฉุบกันนะ และพวกเธอจะได้อะไรโอ้มีอาได้เปิดก่อนละ โอ้ว้าวมีซีเรียลแสนอร่อยรอเธออยู่ใต้ฝาแล้วเจนล่ะ โอ้โหมันคือไข่ดิบฝันร้ายที่เป็นจริง เออเย้ฉันโชคดีที่สุดงั้นก็มาลองซีเรียลกันดีกว่า จุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้โหดูน่ากินนะ อร่อยจัง ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วมันคือซีเรียลแต่ฉันไม่มีนมแต่ว่าฉันมีช็อกโกแลตนะเพราะงั้นจะกินอาหารเช้ากับช็อกโกแลตแบบนี้ ใส่ช็อกโกแลตลงไปให้เยอะๆเลยจนท่วมชาม มันต้องอร่อยแน่นอน ตอนนี้ก็มีช้อนแล้วมาลองกัน ว้าวมันอร่อยจริงๆด้วยเจนเธอน่าจะได้ลองแบบนี้สักครั้งในชีวิตนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ อร่อยจนต้องเลียชามเลย ฉันได้ไข่ดิบจริงๆเหรอแล้วจะกินกับช็อกโกแลตได้ยังไงเนี่ย แต่บางทีนะถ้าเลียช็อกโกแลตที่ไข่ก็อาจจะอร่อยก็ได้ อร่อยจริงๆแหละ แต่ถ้ากัดเข้าไปล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยสักนิด อ๋อฉันมีไอเดียแล้วมีอาขอยืมชามหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณนะ ตอนนี้ก็ตอกไข่ลงไปทั้งหมด อย่าให้เปลือกหล่นลงไปด้วยนะ
Let's go!
และจากนั้นก็เอาชามไปรองที่น้ำพุช็อกโกแลต เติมช็อกโกแลตให้เต็มชามเยอะๆแบบนี้แหละ คอยดูนะ และจากนั้นก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ที่ตี คนๆๆๆๆแบบนี้ สมบูรณ์แบบมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันพร้อมดื่มให้หมดเลย จริงๆนะมีอามันอร่อยมากๆทำไมไม่มีใครบอกนะ ฮะเจนเธอมีหนวดด้วยอะอร่อยแล้วก็ยังตลกอีกด้วยนะ และอาหารจานสุดท้ายรีบเปิดฝาเร็ว โอ้ว้าวมีอาได้ Pop It เจ๋งไปเลยเธอน่าจะรีบลองนะมันคือเยลลี่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยเจ๋งอะ ฉันเพิ่งเคยเห็นแบบกินได้เป็นครั้งแรกแบบนี้นะอยากลองแล้วแล้ว ขอเลียสักครั้งหนึ่ง เอาล่ะตอนนี้มาดูว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือตีนไก่อะ เออเจนงั้นฉันขอไปก่อนนะ ตอนนี้ก็มาลองเยลลี่ Pop It กันดีกว่า และพอยิ่งกินเข้ากับช็อกโกแลตแบบนี้นะยิ่งดูน่ากินขึ้นเยอะเลยจุ่มเยอะๆแล้วก็มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะมันอร่อยจริงๆนะ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วคำสุดท้าย วิเศษ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วล่ะ จริงปะก็ได้ มาให้คะแนนกันตีนไก่พวกนี้ดูน่ากลัวมากอะ หวังว่าช็อกโกแลตจะทำให้มันดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะ เราต้องการช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน เอ้ยน่าขยะแขยงแถมตีนไก่ยังมีเล็บยาวมากด้วย แม้แต่ฉันจะไม่ได้กินตีนไก่แต่ฉันก็รู้สึกแย่ที่ต้องมองมันนะ เยี่ยมมากเจนเธอเก่งจริงๆตอนนี้เธอแค่ต้องกินไก่ในชามให้หมดนะ แค่นั้นแหละรีบจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆเฮ้ยตีนไก่ที่เคยเดินบนพื้นแล้วก็วางไข่ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้นะ ฉันต้องทำได้เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อีน่าขยะแขยง ฉันไม่เป็นไร ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรกัน8 โมงเช้าแล้วนะ แต่เธอยังนอนอยู่แม่จะปลุกเดี๋ยวนี้เจนตื่น แม่ตะโกนทำไมเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลยถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเองแม่จะบังคับให้ขึ้นมา ตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้ว ลูกรักไม่อยากตื่นใช่ไหมงั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะน้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใคร แม่ทำอะไรเนี่ย ก็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แน่นอนแม่มีของขวัญมาให้ด้วยเปิดเลยแม่เห็นความสุขของลูกแล้วแม่ให้อะไรหนู หนังสือเหรอเรียนรู้วิธีที่จะยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ อ๋อหนูชอบอันนี้มากกว่าเยอะเลยคัพเค้กตอนนี้จะขอพรแล้วก็เป่าเทียน เยี่ยมมากขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่อบเองจะลูกรัก คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้ เธอนอนหลับสนิทจังเลย หนูฟีบี้ตื่นได้แล้ว มาดูโลกที่สดใสกัน สวัสดีตอนเช้าคิม โอ้ เธอเต็มทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย เช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคำที่ฉันชอบแปะไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ โอ้ เธอจำได้เหรอ แน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูค่ะสุขสันต์วันเกิดคุณหนูฟีบี้ เค้กวันเกิดมาแล้ว โอ้เย่ลองเค้กได้แล้วค่ะ ฉันอบทั้งคืนเลย เอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ ของขวัญของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ถุงทองใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ งั้นมันคืออะไร
Thank you very much.
รองเท้าหรือว่ากระเป๋าใบใหม่กัน
Oh.
โอ้ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร ไอโฟนเครื่องใหม่ เจ๋งมาแกะกัน แล้วก็ลองเช็ค ฉันอยากถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ้ยิ้ม แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ของขวัญด้วย โอ้ฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็เบื่อด้วยคิมออกไปได้ ลูกสาวลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว เอ๊ะจะไปไหนแล้วต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดีไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอ ฉันต้องการนิตยสารสุดเท่ แล้วก็กาว และพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะจะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่ เย้ เอาล่ะ วันนี้องค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะ โอ้น่าเสียดายที่กระจกมันพูดกับฉันไม่ได้ ไม่งั้นมันคงบอกฉันแล้วว่าจะเลือกชุดไหนดี ฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องบินไปมิลานแล้ว เพื่ออัปเดตตู้เสื้อผ้าของฉัน ทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย ฉันไม่ต้องการพวกนี้ คิม มาช่วยฉันที ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น โอ้ รหัสสีแดง หมายความว่ามีอะไรจะใส่เข้าใจแล้วค่ะ จะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ เราต้องบินไปฝรั่งเศสเพื่ออัปเดตชุด in trend ที่สุดในวันนี้ให้คุณหนูฟีบี้ ฉันมาแล้วค่ะนี่สำหรับคุณหนูโอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละที่ฉันต้องการแต่ครั้งหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมออกไปได้ ตอนนี้มาลองชุดกัน
Oh my.
เยี่ยมมากกระเป๋าเธอก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ฉันดูสมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้ อีกครั้งโรงเรียนที่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วย
Hello.
สวัสดีทุกคน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ายัยเนิร์ดพูดกับเรานะ ใครกันขับรถสีชมพูสวยมาเด็กใหม่งั้นเหรอ สวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปูพรมสีชมพูให้คุณหนูฟีบี้จนถึงทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองเท้าสุดแพงของเธอจะไม่ได้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ ในที่สุดไงสวัสดีทุกคนฉันชื่อฟีบี้ เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างนั้นจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะ เอาวะเธอดูร่อนมากเลย รอบๆโรงเรียนสะอาดดีคุณหนูฟีบี้เข้ามาได้ ไปเรียนกันเถอะ อยากรู้จักคุณหนูฟีบี้จังเลย โอ้ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อน ช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิมันซับซ้อนเกินไปที่จะจำได้ เยี่ยมมากเลยในนี้มีแต่ของสวยๆและวันนี้ฉันต้องการมันอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เองใช่แล้วกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉัน เอาไว้ใส่สมุดลงไปนะเยี่ยมมาก สุดยอด
Yes!
หนักจังเลยมองไม่เห็นข้างหน้าเลย ฉันชนกำแพงเหรอ โอ้ยนั่นไม่ใช่กำแพง
What?
แล้วนี่คือใครอะสวัสดีคนธรรมดา เจ๋งจังเลยฟีบี้ทักฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือแล้วก็เอาเข้าล็อกเกอร์ ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอ โอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมดนี่มันคุกกี้เก่าๆที่แม่ฉันทำให้เมื่อปีที่แล้วค่อยๆกินทีละน้อยอร่อยจังเลย
Yummy.
แล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมากต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่อะไรดีล่ะ อ๋อ จริงด้วยฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการซ่อมแซมนะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกตั้ง2-3 ชิ้น ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบจังเลยทุกสิ่งที่ฉันรักถูกรวบรวมมาที่นี่แล้ว น่ารัก โอ้ ได้เวลาเข้าเรียนครูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวิ่งกันเถอะ นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคณิตบนกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ นี่แหละกระดาษของพวกเธอ
Thank you.
เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยอย่างน้อยฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อน โอ้ดินสอหักเหรอห่วยจังแต่ฉันไม่มีอันอื่นแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ไม่มีเลยอย่างนั้นก็มีลูกกวาด
Bingo!
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่องสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยแล้วมันจะเป็นสีสวยๆ ตอนนี้ก็มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์กันเลย เจ๋ง ฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมันง่ายมาก สมบูรณ์แบบแม่ต้องดีใจที่ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนสายรุ้งเลย ฉันไม่ชอบแก้โจทย์ และทำไมฉันต้องการมันด้วย ฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่งๆทำให้นะ ช่วยทำให้หน่อยได้ไหม ไม่เหรอ แล้วถ้าเงินล่ะ เงินเหรอ ก็ไม่อะ ก็ได้ แล้วถ้าฉันให้เงินเพิ่มล่ะ
Oh my God!
แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เป็น10 เล่มเลย ฉันตกลง พวกเธอทำไปถึงไหนแล้ว เวลาหมดแล้วนะ ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อย อยากรู้จังเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้ว โอ้เย่ฉันเก่งที่สุด A บวกบวก และของฉันคืออะไร อะไรกัน ฉันตอบผิดหมดเลยเหรอ ได้ F ติดลบด้วย เฮ้ยยายเนิร์ดเธอควรทำให้ถูกสิ ฮ่า เธอโดนฉันหลอก เย่พักเบรกแล้วในที่สุดได้กินของว่างสักที คิม เอาหนังสือเรียนออกไปจากโต๊ะของฉันที ใช่ขอบคุณ ตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะ เยี่ยมมาก เอ้ยปลางั้นเหรอ น่าจะแขยงอะ เปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เร็วสิ เอาของแรกออกไป หวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ และครั้งนี้คืออะไร อ๋อ ฉันชอบพิซซ่า และเธอล่ะคนธรรมดา ส่วนฉันมีมื้อเที่ยงที่แม่ทำมาให้ แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอ เพื่อให้ฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหน น่ากินจังเลย แซนด์วิชรูปแมวของโปรดของฉัน แซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารัก พ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลย เจน ฉันนึกอะไรสุดยอดได้แล้วล่ะ มาเปลี่ยนมื้อเที่ยงกันไหม แน่นอน โอ้โห นี่มันอร่อยมากๆเลยพิซซ่าเนี้ย ห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไป เจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิ
Well, thank you very much.
ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้ว ใครชน พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ฉันเพิ่งทำน้ำหกนะ แม่จ๋าหน้าบ้าที่สุดเลย ฉันต้องไปแล้ว พอกันที ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงิน ฉันอายมากๆ ฟีบี้เธอโอเคไหมอะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศร้ามากๆ ฟีบี้ฉันให้เธอยืมสเวตเตอร์ดีไหมอะ คุณยายของฉันทำให้เองเลยนะ เอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวตเตอร์ของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใคร มาสนุกกันต่อเถอะ
Oh my God!
ฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมร้องกันแล้ว เธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะ มันสวยเก๋มากๆค่ะคุณนะเจน มาเต้นกันเลย